วันนี้มาตั้งศาลครับศาลที่ตั้งจะเป็นศาลเจ้าที่ไม่ใช่เป็นศาลพระภูมิกับศาลเจ้าที่ โดยหลักแล้วเราจะเห็นมีฉัตรสองฝั่งนะครับ ฉัตรเงิน ฉัตรทอง หันหน้าเข้าซ้ายใหญ่ขวาเล็กเพราะนั้นการตั้งที่ถูกต้องก็คือ ตัวฉัตรนั้นจะต้อง ฉัตรทองอยู่ทางซ้ายจากการหันหน้าเข้าแล้วก็ฉัตรเงินอยู่ทางขวาจากการหันหน้าเข้า เช่นเดียวกันในส่วนของตำแหน่งศาลพระภูมิศาลพระภูมิควรตั้งฝั่งซ้ายจากการหันหน้าเข้าแล้วก็ศาลเจ้าที่ ศาลเจ้าที่ซึ่งมีสี่เสาจะตั้งฝั่งขวาจากการหันหน้าเข้าหลักง่ายๆเลยนะครับก็คือดูว่าซ้ายใหญ่ขวาเล็กจากการหันหน้าเข้า ยึดหลักอย่างกรณีของพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระราชินี เวลาตั้งวางเวลาติดตั้งพระเจ้าอยู่หัวต้องอยู่ทางซ้ายสมเด็จพระราชินีต้องอยู่ทางขวาอันนี้เป็นหลักที่ถูกต้องนะครับ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง สวนกาโล อายัมพทันตา พุทธังธัมมังนัมสสามิสุวัติโหตุ ขออำนาจพระธรรมคุณจงมาเป็นปราการแก้วแวดล้อมอยู่โดยรอบ